เดวาเนเชอรัลคอมไทยระดับโลก
ครับตอนนี้นะครับผมก็อยู่ที่บริษัท Deva Natural นะครับพบกับ Complete TV นะครับ Special วันนี้เรามาดูหนึ่งเทคโนโลยีที่น่าสนใจนะครับจากบริษัท Deva นะครับที่จะมานำเสนอในวันนี้นะครับเป็นเทคโนโลยีเกี่ยวกับการติดตามอุปกรณ์หรือว่าสิ่งของต่างๆนะครับก็ตอนนี้ผมอยู่กับพี่ต้านะครับกรรมการผู้จัดการบริษัท Deva Natural ครับสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับคุณกี้ครับ
ก็วันนี้ทางบริษัทมีเทคโนโลยีจะมานำเสนอ
ครับ
ให้กับ Complete TV
ครับ
ใน Scoop Special วันนี้มีเทคโนโลยีอะไรมาแนะนำครับ
เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่ใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็คือเราอาจจะที่ผ่านมาเนี่ยเราอาจจะเคยเห็น GPS บ้างเครื่องกันขโมยบ้างหรือว่าระบบติดตามต่างๆบ้างที่เขาใช้งานกันทั่วไปแต่ว่าวันนี้นะครับทั้งหมดจะมารวมกันอยู่ในเครื่องเดียวคือเครื่องเล็กๆเครื่องนี้นะฮะ
นี่อันนี้คืออุปกรณ์ติดตามที่ว่า
ใช่ใช่ใช่ครับ
เครื่องเท่านี้นะครับนี่
ใช่ฮะก็คือเป็นเราเรียกตัวนี้ว่าเป็นเครื่องติดตามชื่อว่า L1 ผลิตโดยบริษัท Litech เกิดจากการรวมปัญหาต่างๆที่เกิดจากผู้ใช้งาน GPS ผู้ที่มีความกังวลด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นรถหายอะไรหายแล้วก็ความล่าช้าในการติดตามของรถยนต์ทั่วไปหรือว่าความไม่สะดวกต่างๆที่เกิดจากคนใช้งาน GPS เนี่ยมาแก้ปัญหาแล้วก็สร้างนวัตกรรมขึ้นมาก็คือว่าเป็นเครื่อง
อืม
ระบุตำแหน่งพิกัดขนาดเล็กพร้อมกับเซ็นเซอร์ซึ่งสามารถตรวจจับความเคลื่อนไหวได้นะครับ
อืม
แล้วก็สามารถทำให้มันใช้งานแบบไร้สายได้นั่นเองนะฮะมีความยืดหยุ่นในการทำงานมากขึ้นนะครับ
ครับแล้วอย่างนี้มันจะแตกต่างกับ GPS ยังไงครับ
ก็ถ้าอย่าง GPS ทั่วไปเนี่ย เราจะต้องติดตั้งไว้ในรถคันหนึ่งนะครับเราจะต้องติดตั้งไว้ในรถคันหนึ่งแล้วก็ใช้งานผ่านส่วนใหญ่ก็คือจะใช้งานผ่านระบบ เว็บเบราว์เซอร์แล้วก็ผู้ใช้เองเนี่ยอาจจะต้องไปเสียเงินค่ารายเดือนหรือว่าแบบต้องใช้งานผ่านแบบอินเทอร์เน็ตของคนที่จำหน่ายให้นะฮะแต่เครื่องนี้ก็คือว่า
อืมครับ
มันสามารถใช้งานแบบไร้สายได้ตั้งเกือบอาทิตย์หนึ่งนะฮะก็คือที่เราชาร์จไฟปุ๊บแหละ เราก็สามารถใช้ได้เลยดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีรถคันเดียวเราก็เอาไปรถถ้าเรามีรถเก๋งเราก็โยนเข้าไปเราสงสัยคันไหนเราก็เอาไว้เลยคือตำแหน่งติดตั้งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า
อืม
ติดตามแบบคอนโซลไหมอะไรเงี้ยเราสามารถวางไว้ใต้เบาะหรือกระโปรงท้ายกระโปรงหน้ากระโปรงหลังได้
ก็คือมันเล็กก็คือสามารถทำให้เราซ่อนไว้ตรงไหนก็ได้
ใช่ ใช่ข้อดีของมันอีกอย่างหนึ่งคือตัว L1 เนี่ย Litec L1 เนี่ยสามารถที่จะ Track หรือว่าตรวจสอบหาตำแหน่งเนี่ยหรือว่าเอาตรวจสอบหาตำแหน่งผ่านสมาร์ทโฟนเราได้เลย อย่างรุ่นแรกที่เราเปิดตัวเนี่ยอย่างตัว L1 รุ่นนี้นะฮะก็คือเป็นรุ่นสำหรับ Android ก่อนนะครับรุ่นนี้ยังเป็น
อืม
Android มาก่อน แล้วก็รุ่นถัดไปถึงจะเป็น iPhone iOS
อ๋อครับ
นะครับ มันง่ายก็คืออย่างถ้าเกิดเราขับรถปกติเนี่ยถ้าเราอยากรู้ว่า เฮ้ยรถสมมติเรามีรถตู้หลายคันออกนำเที่ยวใช่ไหมเราอยากรู้ว่ารถตู้อยู่ที่ไหน แทนที่เราจะ เข้าไปเว็บไซต์เข้าไปอะไรเพื่อดูเนี่ยซึ่งมันจะลำบากมากเพราะว่าขนาดเราขับรถเนี่ยมันอาจจะดูยาก แต่ถ้าเป็นสมาร์ทโฟนอย่างเงี้ยนะฮะเรามันมีแอปพลิเคชันอยู่แล้ว เราสามารถกดบล็อกเดียวมันก็สามารถรายงานพิกัดได้เลยว่าเฮ้ยตอนนี้อยู่ไหนนะครับแล้วแผนที่ที่แสดงก็คือแสดงมาที่
อืม
Google Map อยู่แล้ว
อ๋อครับ
ครับมีภาษาไทยให้ดูด้วย
ก็คือจะมีการใช้งานควบคู่กับตัว Android
ใช่แอปพลิเคชันบน Android ใช่สมาร์ทโฟน
บนสมาร์ทโฟน แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันให้เราโหลดอยู่แล้วเวลาเราสมัครอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับเราก็เข้าไปในPlay Store นะฮะของ Google นะฮะก็คือเราก็เข้าไปแล้วก็สามารถที่จะ
อื ม
พิมพ์ Listech แล้วก็ L1 เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยซึ่งตอนนี้นะฮะถ้าเกิดใครยังไม่ได้ใช้หรือว่าอยากจะลองดูเนี่ยใน
อืม
Google Play เนี่ยก็สามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย
ครับ
บางทีเนี่ยถ้าเกิดเราต้องการ GPS อย่างเช่นเรามีรถยนต์กับรถมอเตอร์ไซค์วันหนึ่งถ้ารถยนต์เราจอดอยู่บ้านแล้วเราต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปข้างนอก
อืมครับ
ถ้าเป็นรถยนต์เราไม่สามารถที่จะโยกมาใช้กับมอเตอร์ไซค์ได้ แต่เครื่องนี้มันง่ายฮะเราก็เอาแบบ มาปุ๊บเราก็โยนเข้าไปใต้เบาะมันซะนะฮะเอาไว้วางไว้ที่ใต้เบาะเราก็เปิด track ได้ เพราะว่าในนี้มันจะมีเซ็นเซอร์ด้วยที่บอกว่า หนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเคลื่อนไหวเนี่ยให้แจ้งเตือนเรา
อืม
สองก็คือว่าถ้ามีการสั่นสะเทือนหรือว่าเปลี่ยนมุมก็สามารถที่จะแจ้งเตือนเราได้อย่างเช่น ถ้าเกิดผมลองอย่างเงี้ยว่าอยากรู้ว่าลูกน้องไปไหน ผมก็แอบเอาไปไว้ที่รถมอเตอร์ไซค์ของลูกน้องนะคือเป็นการทดสอบว่าอยู่ไหน คือแค่เขาจับมอเตอร์ไซค์ตั้งขึ้นเนี่ยเครื่องนี้ก็จะ alert เราแล้วว่ามีการเคลื่อนไหว
อ๋อคือแค่ขยับเนี่ยก็คือเราสามารถเซตได้ว่าเราอยากจะให้เตือนรูปแบบไหนได้
นะครับ ใช่ มันจะมีระดับความ sensitive ไงฮะก็คือ
อืม
sensitive ธรรมดา ระดับก็คือน้อยกลางมากก็คือปกติว่าเราอยาก sensitive ขนาดไหน แต่ถ้าเกิดเราอยู่ในที่ที่มันจอดรถซึ่งเป็นที่ของเราอยู่แล้วเนี่ยเราตั้ง
อืม
sensitive ไว้เลยมันก็จะชัวร์กว่า
อ๋อครับ
ครับบางทีเนี่ยผู้หญิงเขาใช้ของแพงกระเป๋าแบรนด์เนมหรือแม้แต่แบบสมมุติอย่างของทางคุณกี้ไปถ่ายวิดีโออย่างเงี้ยฮะต้องการที่จะ
อืม
บางทีเราต้องกองของไว้มากๆใช่ไหมฮะเราก็กองของไม่ต้องเข้าห้องน้ำเราก็ติดเครื่องนี้ไว้แล้วกดเปิดให้มันแบบตั้งโหมดเตือนไว้ว่าถ้ามันมีการขยับเขยื้อนนะให้
อืม
alert มานะอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเนี่ยเรากองของไว้เราก็ไม่ใช่ว่าแบบจะไว้ใจได้100%คือถ้าเรามีเครื่องตัวนี้เราก็แบบซื้อความสบายใจได้ระดับหนึ่ง
อืมครับก็คือสามารถตรวจสอบได้ว่า
นะครับ
วัตถุที่เราไปวางป้องกันไว้เนี่ยมีการเคลื่อนย้ายหรือเคลื่อนไหวหรือเปล่า
ใช่ ใช่ หรืออาจจะไม่ใช่แค่วัตถุอาจจะเป็นคนสัตว์สิ่งของใครมีลูกนะฮะต้องไปแบบดูงานที่เขาใหญ่เราก็เป็นห่วงว่าเฮ้ยแล้วได้ข่าวว่าแบบ
ครับ
ได้ข่าวว่าเฮ้ยมันมีคนหลงบ่อยๆนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เอ้ยเพื่อความสบายใจ
อ๋อ ก็ป้องกันเด็กหายได้ด้วยอาจจะช่วยตามตัวได้
ก็ พกไว้หน่อยไม่คือเราก็ไม่อยากถามบ่อยๆว่าถึงไหนแล้วเราก็แค่กดเช็คไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับได้ไม่ต้องโทรหรือว่าไม่ต้อง LINE อะไรอย่างงี้คุยกันก็ไม่สะดวกเราเช็คเองเลย
ใช่ ใช่ครับมันก็คือมันก็เป็นเรื่องของความสบายใจด้วยระดับหนึ่งอย่างเช่นว่าบางที บางคนอาจจะมีแฟนแล้วแฟนชอบขับมอเตอร์ไซค์
อืม
บางทีเขาหายไปนานๆแล้วเราโทรติดต่อเขาไม่ได้หรือว่าอะไรบางทีเราก็อาจจะกดดูว่าเฮ้ยมี
ครับ
ปัญหาตรงไหนไหมอุบัติเหตุตรงไหนไหมหรือว่าอยู่ตรงไหนเรา
อืม
ก็ให้แฟนเราเช็คเราได้ว่าเฮ้ยเราปลอดภัยดีนะ
ครับ
เรามีการเคลื่อนตัวไปเรื่อยเพียงแต่เราไม่รับโทรศัพท์เฉยๆก็ได้แต่แม้กระทั่งว่าเกิดเหตุฉุกเฉินจริงๆเนี่ยแล้วเกิดอุบัติเหตุตรงที่ใดที่หนึ่งอย่างเช่นว่าเราขับไปเชียงใหม่
ครับ
ถ้าเรามีเครื่องนี้อยู่เนี่ยถ้าต่อให้เกิดเหตุฉุกเฉินกับเราจริงๆเนี่ย เราก็ยังจะสามารถหาได้ว่าเอ้ยมอเตอร์ไซคันนั้น ไปประสบอุบัติเหตุที่ไหนหรือว่าไปเสียอยู่ตรงไหนก็คือต่อให้แบบเจ้าตัวแบตหมดแต่ว่าคนสมมติคนอยู่บ้านก็จะได้บอกว่าอ๋อแจ้งให้ประกันหรือใครที่จะตำรวจแถวนั้นหรือว่าหน่วยกู้ภัยช่วยไปดูให้หน่อยได้ไหมว่าตรงกิโลเมตรที่เท่าไหร่เพราะว่าพี่เขาอาจจะแบตหมดนะเพราะว่าเราโทรไปแล้วไม่ติดแต่เห็นสัญญาณมันอยู่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คือแบบ
อืม อืมครับ
ค่อนข้างที่จะ apply ได้หลากหลายเลยแหละฮะแล้วก็
ครับ
ที่ดีกว่านั้นก็คือ เครื่องตัวเนี้ยหนึ่งเครื่องสมมติว่าผมมีหนึ่งเครื่องใช่ไหมฮะในครอบครัวผมมี4คน
อืม
ก็ถ้าทุกคนใช้สมาร์ทโฟนอยู่ทุกคนก็สามารถ add เข้าไปในเครื่องได้
อา
คือ ถ้าผมอยู่บ้านเดียวกับคุณกี้ผมเช็คได้ว่า ไอ้เครื่องนี้อยู่ไหนคุณกี้ก็สามารถเช็คได้เหมือนกัน
อืมครับ
นะครับแล้วก็ พร้อมๆกันสมาร์ทโฟน1อันเนี่ยก็สามารถ add ได้ถึง4เครื่อง
อืม
ก็คือพร้อมๆกันก็คืออย่างเช่นว่าผมเอาละผมไม่ได้ซื้อเครื่องเดียวนะผมซื้อไป4เครื่องผมมีอยู่4เครื่องเครื่องแรกผมอาจจะติดไว้ที่รถยนต์อีกเครื่องนึงผมอาจจะติดไว้กับลูกไปต่างจังหวัดไอ้เครื่องที่อีกเครื่องนึงก็อาจจะติดไว้กับพ่อซึ่งแบบดูสูงอายุแล้วไม่แน่ใจว่าแกดูเบลอๆหน่อย
ครับ อืม
ก็เฮ้ยพ่อพกไว้หน่อยแล้วกันเผื่อว่าไปไหนมาไหนก็จะได้แบบเช็คได้อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะมันก็ไม่ได้หนักอะไรแล้วก็อีกเครื่องนึงก็
อืม
อาจจะ เก็บไว้ใช้ส่วนตัวก็คือเอ้ยอยากรู้ว่าลูกน้องไปไหนหรืออยากรู้ว่ารถบริษัทไปไหนหรือเปล่าก็อาจจะ ฝากไว้ในรถเขาอะไรอย่างเงี้ย
ครับก็คือสามารถทั้ง4เครื่องเช็กได้ในสมาร์ตโฟนเครื่องเดียว
ครับ ใช่เราสามารถที่จะเช็คได้ดังนั้นเนี่ยความยืดหยุ่นมันก็ดูจะหลากหลายเป็นพิเศษนะครับ
อืม ครับแล้วแบบนี้จริงผมเห็นมันเล็กมากเลยนะ
ค่ะ
ความคงทนอะไรอย่างงี้คือมันมีการรับประกันอะไรยังไงบ้างอะพี่
ก็อย่างตัวของตัวนี้นะฮะก็คือว่า จากเดิมเนี่ยต้องเท้าความก่อนคืออย่างของ Realtek เนี่ยเขาเป็นโรงงานที่ผลิตการ์ดจอให้กับ NVIDIA อยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ย
อ๋อครับ
เรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของมาตรฐานอุปกรณ์ที่เขาใช้เนี่ยก็เรียกว่า NVIDIA ก็ติดระดับโลกอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยของที่ออกมาจากไอ้
ครับ
Realtek เนี่ยก็เชื่อมั่นในคุณภาพได้นะฮะแล้วคือดังนั้นเนี่ยเขาก็มั่นใจสินค้าเต็มที่ก็คือประกัน1ปีนะฮะแล้วก็ถ้าเสียก็เปลี่ยนตัวใหม่เลย
อืม ครับ
แล้วก็บางอาจจะมีบางรุ่นที่แบบเพิ่มเป็นประกัน2 3 4 5 ปีก็มีนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนี่คือต่ำสุดก็คือ1ปี
อืม
นะครับแล้วก็อย่างที่ว่าคือไม่ว่าจะเป็นเท่าที่ แหล่งที่เราไปศึกษาดูแบตเตอรี่อย่างเงี้ยฮะก็คือว่าทนความร้อนได้สูงนะฮะคือปกติเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อของที่มันราคาถูกหน่อยเราอาจจะเหมือน GPS ทั่วไปที่เราเห็นขายกัน 3,000 5,000 อะไรอย่างเงี้ยเราเข้าไปดูปุ๊บเนี่ยแบตเตอรี่เนี่ยวันแรกอาจจะใช้งานได้ดีแต่พอตากแดดใส่ไว้ในรถนานๆกลายเป็นว่าเสีย
เสื่อม
แบตมันเสื่อมดังนั้นเนี่ยต้องชาร์จไฟไว้ตลอดแต่ตัวนี้ก็คือแบตเตอรี่เขาก็คัดเกรดที่มันเกรดสูงมาทนความร้อนได้สูงพอสมควรนะฮะการออกแบบก็คือสามารถทนไอน้ำละอองน้ำได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าเกิดเราจะต้องการที่จะใช้กับ ที่ที่มันเปียกน้ำเลยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันไร้สายไงเราจะใส่ในถุงพลาสติกอะไรไว้
อืม
ก็สามารถที่จะปรับปรุงหรือดัดแปลงง่าย
ครับ
เรื่องของคุณภาพเนี่ยไม่ต้องห่วงนะฮะ
ตอนนี้มีเริ่มวางจำหน่ายหรือยังครับ
ก็เราเริ่มเปิดจำหน่ายนะฮะก็คือน่าจะนับจากตอนถ่ายวิดีโอแล้วออกไปเนี่ยน่าจะเริ่มเปิดจำหน่ายละ
อืม
ช่วงต้นเนี่ยอาจจะติดต่อมาที่เราก่อนนะครับเพื่อถ้าเกิดใครใจร้อนแล้วอยากรีบใช้ก็ติดต่อเข้ามาที่ Deva Natural ได้โดยตรงนะครับเพราะว่าของพวกนี้เรามี support แล้วก็สามารถที่จะส่งได้ ทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับผมเชื่อว่าอย่างทางผู้ชมที่รับชมอยู่เนี่ยก็จินตนาการได้แล้วแหละว่าถ้าเรามีเครื่องนี้อยู่ในมือเนี่ยเราจะใช้ทำอะไรนะครับแล้วก็ส่วนวิธีการ
อืม
support ต่างๆเนี่ยเราก็มีคู่มือมีอะไรเป็นภาษาไทยอยู่แล้วเชื่อว่าซื้อไปปุ๊บก็ใช้ได้ปั๊บเลยแล้วก็ส่วนวิธีลึกๆหรือส่วนหรือรายละเอียดอื่นๆเนี่ยก็ติดตามเราผ่านทาง Deva Channel หรือ Deva Natural เนี่ยก็สามารถเราก็จะมีวิดีโอ แสดงวิธีการใช้งานเพิ่มเติมหรือว่าอาจจะเป็นรูปแบบการใช้งานต่างๆแปลกๆซึ่งเราก็จะมีการไปถ่ายทำแต่ละคนว่าเฮ้ยเขาเอาไป apply ใช้อะไรหรือว่าถ้าเกิดท่านคิดว่าไอ้ของตัวเนี้ยท่านมีวิธีการใช้งานที่แปลกแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นเนี่ยก็แจ้งเรามาได้เดี๋ยวเราก็จะส่งทีมงานเข้าไปเพื่อที่จะถ่ายทำมาเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้กับเพื่อนๆท่านอื่นที่ใช้อยู่นะครับ
อืม โอเคครับ ก็วันนี้เราก็ได้รู้จักกับเทคโนโลยีนะครับ เกี่ยวกับอุปกรณ์ติดตามกับ Listech L1 ไปแล้วนะครับ ก็สินค้าเหล่านี้ก็เดี๋ยวทางผมนะครับ ก็อาจจะได้มีโอกาสได้นำไปรีวิวนำเสนอบนเว็บไซต์นะครับ ให้กับเพื่อนๆได้ชมนะครับ รวมถึงการติดตั้งต่างๆ ก็ยังไงก็คอยติดตามชมกันได้นะครับ ที่ www.complete-tv.com นะครับสำหรับวันนี้ผม ก็ต้องขอขอบคุณพี่ต้ามากนะครับ ที่มาแนะนำให้ความรู้เกี่ยวกับตัว L1 ตัวนี้นะครับ ขอบคุณมากครับครับ